นี่ก็ไก่ตีไก่ตี เนี่ยไก่พี่เบื่อ <laughs> ไก่ตีไก่ตีจ้ะพี่น้องแค่ซ้ำนี่ก่อน คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเพื่อนๆอ้าวขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ แต่ว่าไก่แก่ก็งามเลยนี่อ๋อนี่ลูกไก่แก่จ้ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ลูกไก่แก่นะ น้อยๆนั่นนะ แต่ว่างามแต่ลูกไก่แก่นี่น้อยๆอยู่ อันตัวเพิ่นบ่มีขนนี่ก็ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์จ้ะเพื่อนๆนี่พ่อพันธุ์แต่ว่าไก่แก่ก็งามเลยนี่อ๋อนี่ลูกไก่แก่จ้ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ลูกไก่แก่นะ น้อยๆนั่นนะ แต่ว่างามแต่ลูกไก่แก่นี่น้อยๆอยู่คันบ่จับเพิ่นหนีแน่นี่ลูกไก่แก่หลายกว่าหมู่จ้ะพี่น้องขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ นี่ก็ไก่ตีไก่ตี เนี่ยไก่พี่เบื่อจ้ะเพื่อนๆไปพี่เบื่อ มีไก่แก่อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้ค่ะไก่แก่ตัวเดียวก็ได้ นี่ตัวนี้ก็งามอยู่นี่ เป็นลูกไก่ตีจ้ะพี่น้องอ้าว อันตัวเพิ่นบ่มีขนนี่ก็ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์จ้ะเพื่อนๆนี่พ่อพันธุ์ มีไก่ลูกไก่ตีอยู่หลายตัวจ้ะพี่น้อง มีอยู่หลายตัวจ้ะ เนี่ย จ้ะเพื่อนๆไปพี่เบื่อ มีไก่แก่อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้ค่ะไก่แก่ตัวเดียวก็ได้ เอากลางเว้นมาบ่เฮ็ดหยังไล่แต่กันจ้ะพี่น้อง ไล่แต่เฮ็ดไก่พันธุ์ นี่เพิ่นบ่กวนมื้อนี้บ่กวนหมู่จ้ะบ่กวนหมู่ ที่แต่ตัวนักเลงจ้ะไก่ก็ได้ นี่ตัวนี้ลูกไก่แจ้ก็งามอยู่นี่ลูกไก่แจ้จ้ะ ลูกไก่แจ้อันนี้ลูกไก่โจรพี่น้องไก่ตีไก่โจรนั่น ลูกไก่แจ้ลูกไก่แจ้อันตัวนี้เป็นไก่ตี งามอยู่งามอยู่ เนี่ยอันนักเลงก็กินน้ำหมูอยู่บ่ไล่หมูจ้ะมื้อนี้ไก่นักเลงนี่จ้ะเนี่ย ไก่นักเลงไก่นักเลงตัวแต่ก็งามจ้ะเพื่อนๆ ไปใส่เบิดแล้วลูกไก่แก่ขึ้นหลายตัวอยู่ไปใส่นั่นตัวนั้นนั่น ตัวนั้นลูกไก่แก่บ่แพ้ไก่นี่ก็งาม อ้าวตีแต่กันบาดนี้ตีแต่กัน เนี่ยนี่ ลูกไก่ตีขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ ไปเฮ็ดไก่พันธุ์ นี่เพิ่นบ่กวนมื้อนี้บ่กวนหมู่จ้ะบ่กวนหมู่ กัน อ้าว ซุ่มนี่เป็น ซุ่มนี่ลูกไก่แจ้จ้ะเพื่อนๆนี่น้อยๆนี่กัน อ้าว ซุ่มนี่เป็น ซุ่มนี่ลูกไก่แจ้จ้ะเพื่อนๆนี่น้อยๆนี่ไปเฮ็ดไก่พันธุ์ นี่เพิ่นบ่กวนมื้อนี้บ่กวนหมู่จ้ะบ่กวนหมู่ กัน อ้าว ซุ่มนี่เป็น ซุ่มนี่ลูกไก่แจ้จ้ะเพื่อนๆนี่น้อยๆนี่ก็จะเพื่อนๆไปเบื่อ มีไก่แจ้อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้คักไก่แจ้ตัวเดียวก็ได้ ไปเฮ็ดไก่พันธุ์ นี่เพิ่นบ่กวนมื้อนี้บ่กวนหมู่จ้ะบ่กวนหมู่ งามอยู่งามอยู่ เนี่ยนักเลงก็กินน้ำหมู่อยู่บ่ไล่หมู่จ้ะมื้อนี้ไก่นักเลงนี่จ้ะเนี่ย ไก่นักเลงไก่นักเลงอ้าวตัว คันบ่จับเพิ่นหนีแน่นี่ลูกไก่แจ้หลายกว่าหมู่จ้ะพี่น้องขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ ตัวใดตัวนี้น้อยงามๆนี่ลูกไก่แจ้อ้าวไล่แต่กันเนาะ จักสิไล่กันเฮ็ดหยัง ไล่กันเฮ็ดหยังไล่กันเฮ็ดหยังมีแต่ตัวนักเลงจ้ะพี่น้องมีแต่ตัวใดตัวนี้น้อยงามๆนี่ลูกไก่แจ้อ้าวไล่แต่กันเนาะ จักสิไล่กันเฮ็ดหยัง ไล่กันเฮ็ดหยังไล่กันเฮ็ดหยังมีแต่ตัวนักเลงจ้ะพี่น้องมีแต่ไก่โจรหลายๆตัวนี่ลูกบ่หลายเท่าไก่แจ้พี่น้อง ไก่โจรหลายๆตัวนี่โอ้ย บ่สู้ไก่แจ้เฮ็ดไก่พันธุ์ นี่เพิ่นบ่กวนมื้อนี้บ่กวนหมู่จ้ะบ่กวนหมู่ อันไก่นักเลงนี่เพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดพ่อพันธุ์ลูก เอาลูกเพิ่นเอาลูกเพิ่นจ้ะ เอาไว้แต่ตัวนักเลงจ้ะไก่ก็ได้ นี่ตัวนี้ลูกไก่แจ้ก็งามอยู่นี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 ่ลูกไก่แจ้จ้ะ ลูกไก่แจ้อันนี้ลูกไก่โจรพี่น้องไก่ตี อันตัวเพิ่นบ่มีขนนี่ก็ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์จ้ะเพื่อนๆนี่พ่อพันธุ์งามอยู่งามอยู่ เนี่ยอันนักเลงก็กินน้ำหมู่อยู่บ่ไล่หมู่จ้ะมื้อนี้ไก่นักเลงนี่จ้ะเนี่ย ไก่นักเลงไก่นักเลงอ้าวตัวจ้ะเพื่อนๆไปเบื่อ มีไก่แจ้อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้คักไก่แจ้ตัวเดียวก็ได้ มีแต่ตัวนักเลงแต่ไก่ก็ได้ นี่ตัวนี้ลูกไก่แจ้ก็งามอยู่นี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 ่ลูกไก่แจ้จ้ะ เออลูกไก่แจ้อันนี้ลูกไก่โจรพี่น้องไก่ตีคันบ่จับเพิ่นหนีแน่นี่ลูกไก่แจ้หลายกว่าหมู่จ้ะพี่น้อง ตัวใดตัวนี้น้อยงามๆนี่ลูกไก่แจ้อ้าวไล่แต่กันเนาะ จักสิไล่กันเฮ็ดหยัง ไล่กันเฮ็ดหยังไล่กันเฮ็ดหยังมีแต่ตัวนักเลงจ้ะพี่น้องมีแต่ อันตัวเพิ่นบ่มีขนนี่ก็ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์จ้ะเพื่อนๆนี่พ่อพันธุ์ก็ไก่ตีไก่ตี เนี่ยไก่พี่เบื่อจ้ะเพื่อนๆไปพี่เบื่อ มีไก่แจ้อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้คักไก่แจ้ตัวเดียวก็ได้ แจ้บ่สู้ไก่แจ้ไก่แจ้ได้ลูกหลายกว่าจ้ะ ไก่แจ้เพิ่นเก่งเด้ไก่แจ้จ้ะ คันบ่จับเพิ่นหนีแน่นี่ลูกไก่แจ้หลายกว่าหมู่จ้ะพี่น้องงามอยู่งามอยู่ เนี่ยนักเลงก็กินน้ำหมูอยู่บ่ไล่หมู่จ้ะมื้อนี้ไก่นักเลงนี่จ้ะเนี่ย ไก่นักเลงไก่นักเลงตัวเสียบ่สู้ไก่แจ้ไก่แจ้ได้ลูกหลายกว่าจ้ะ ไก่แจ้เพิ่นเก่งเด้ไก่แจ้จ้ะ คันบ่จับเพิ่นหนีแน่นี่ลูกไก่แจ้หลายกว่าหมู่จ้ะพี่น้องแต่ก็งามจ้ะเพื่อนๆ ไปใส่เบิดแล้วลูกไก่แจ้ขึ้นหลายตัวอยู่ไปใส่นั่นตัวนั้นนั่น ตัวนั้นลูกไก่แจ้บ่แพ้ไก่แต่ตัวนักเลงแต่ไก่ก็ได้ นี่ตัวนี้ลูกไก่แจ้ก็งามอยู่นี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 ่ลูกไก่แจ้จ้ะ เออลูกไก่แจ้อันนี้ลูกไก่โจรพี่น้องไก่ตีจ้ะเพื่อนๆไปพี่เบื่อ มีไก่แจ้อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้คักไก่แจ้ตัวเดียวก็ได้ งามอยู่งามอยู่ เนี่ยนักเลงก็กินน้ำหมูอยู่บ่ไล่หมูจ้ะมื้อนี้ไก่นักเลงนี่จ้ะเนี่ย ไก่นักเลงไก่นักเลงตัว มีไก่ลูกไก่ตีอยู่หลายตัวจ้ะพี่น้อง มีอยู่หลายตัวจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย จ้ะเพื่อนๆไปพี่เบื่อ มีไก่แจ้อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้คักไก่แจ้ตัวเดียวก็ได้ ไปเฮ็ดไก่พันธุ์ มื้อนี้เพิ่นบ่กวนมื้อนี้บ่กวนหมู่จ้ะบ่กวนหมู่ แจ้บ่สู้ไก่แจ้ไก่แจ้ได้ลูกหลายกว่าจ้ะ ไก่แจ้เพิ่นเก่งเด้ไก่แจ้จ้ะ ขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ ขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ แก่บ่สู่ไก่แก่ไก่แก่ได้ลูกหลายกว่าจ้ะ ไก่แก่เพิ่นเก่งเด้ไก่แก่จ้ะ ก็จะเพื่อนๆไปพี่เบื่อ มีไก่แก่อยู่ตัวเดียวแต่ว่าลูก กับแพ้คักไก่แก่ตัวเดียวก็ได้ ขาว สองตัวนี่ก็ ลูกไก่ตีจ้ะเพื่อนๆลูกไก่พี่เบื่อจ้ะ คันบ่จับเพิ่นหนีแน่นี่ลูกไก่แก่หลายกว่าหมู่จ้ะพี่น้องพี่แต่ตัวนักเลงจ้ะไก่ก็ได้ นี่ตัวนี้ลูกไก่แก่ก็งามอยู่นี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 ่ลูกไก่แก่จ้ะ เอ้ลูกไก่แก่อันนี้ลูกไก่โจรพี่น้องไก่ตี แต่ว่าไก่แก่ก็งามเลยนี่อ๋อนี่ลูกไก่แก่จ้ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ลูกไก่แก่นะ น้อยๆนั่นนะ แต่ ว่างามแต่ลูกไก่แก่นี่น้อยๆอยู่นี่ก็ไก่ตีไก่ตี เนี่ยไก่พี่เบื่อแก่บ่สู่ไก่แก่ไก่แก่ได้ลูกหลายกว่าจ้ะ ไก่แก่เพิ่นเก่งเด้ไก่แก่จ้ะ แต่ว่าไก่แก่ก็งามเลยนี่อ๋อนี่ลูกไก่